เอานะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องรีแมนเซียนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม Bedwars ครับเออไม่ใช่ดิต้องเราจะผมจะมารีวิว DoDo นะครับเออ DoDo จะเป็นตัวปกเกม Bedwars นะเออผมจะมารีวิว DoDo ไอตัวนี้นะครับเออตัวเนี้ยที่ผมขึ้นหน้าจอให้แล้วอ่ะการเลือกสีเลือกสี เดี๋ยวเลือกสี <laughs> เลือกสีดิ ผมก็จะมารีวิวผมก็จะมารีวิว
เลือกแล้ว
DoDo นะครับอ่ะเดี๋ยวเรากดเลือกมาไปเลย DoDo มันทำอะไรได้นะครับ
วิ่งเร็วพี่
ผมก็
generator
ผมก็เพิ่งเริ่มนี่นะ ผมก็เพิ่งเริ่มอะไรนะเพิ่งเริ่มอัดคลิปเฮ้ยไม่ใช่เพิ่งตื่นเออ อย่างก็จะไม่ค่อยดีหน่อย
วิ่งเร็วกับกระโดด ถ้ากระโดดสองครั้งนี่จะบิน
อืม
แต่ว่า บินยังไงผมก็ยังไม่รู้นะ
นั่นสิ DoDo มันจะสามารถกระโดดสูงได้ทุกคนเออ DoDo มันจะสามารถกระโดดสูงได้
ที่ไม่ใช้ generator อาจจะได้ต่อบล็อก
หาคำสั่งไม่เจอ
เยอะไงมันมัน
หาคำสั่งไม่เจอ
พอพื้นที่มันใหญ่ DoDo ก็จะเกิดเยอะไงพี่
เจอละเจอละ เอา
เอาลืมเขียนเลข
<laughs> โอเค หวังว่า DoDo น่าจะเกิดไปคือนะทุกคน อ่ะผมก็จะ มาฟาร์มของอะไรก่อนนะ เออเดี๋ยวพูดใหม่ดีกว่าเดี๋ยวผมพูดใหม่ดีกว่าว่า DoDo ทำอะไรได้บ้างนะ DoDo จะสามารถ เอ่อเข้ามานะ DoDo จะสามารถกระโดดสูงได้ทุกคนแบบว่า มันจะกระโดดสูงได้แล้วก็ขี่ได้ทุกคนเออเป็นแบบอัปเดตใหม่ของไออันนี้นะทุกคน ของอัพเออของ Bedwars นะของเกม Bedwars เป็นอัปเดตใหม่ เนี่ยอัปเดตใหม่ของเกม Bedwars นะครับ เป็นอัปเดตใหม่ของเกม Bedwars นะครับ DoDo เดี๋ยวผมก็ DoDo มันจะเกิดตาม map นะครับ อืม มันจะเกิดทุกๆประมาณอ่ะผมจะลองจับเวลานะ อันนี้นะอันนี้อันนี้หนึ่งนาทีนะจะเกิดยังวะ มันเกิดเกิดเอ้ยนี่ไงทุกคนนี่เกิดต่อหน้าเลยทุกคนนี่เนี่ยทุกคน DoDo จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเนี่ย DoDo bird เห็นไหมตัวมันจะนิ่งๆเลยเดี๋ยวให้ทุกคนดูหน้าตา DoDo นะทุกคนนะผมขอถ่ายรูปแป๊บนึง ก็คือ DoDo นะทุกคนผมขอถ่ายรูป อ่ะนี่จะเป็น DoDo นะครับเออนี่จะเป็น DoDo ก็จะเป็นประมาณนี้นะหน้าตาของ DoDo อ่ะกด F เป็นการขี่นะครับอ่ะ DoDo จะสามารถกดตัว G เป็นการ อันขี่ได้มันก็จะอยู่อย่างนี้แล้วก็กด F ใหม่ได้เอ้ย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 เอามาก่อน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 อ่ะแล้วก็กด
ลืมไปจะตาย
F เป็นการขี่นะอ่ะทีนี้นะเราก็กดเราก็กดวิ่งได้ปกติเลยทุกคนเห็นไหมนะเราวิ่งได้ปกติเลยเห็นไหมทุกคนเราเรากดกระโดดสองรอบนะ เรากดกระโดดสองรอบนะทุกคนมันจะเป็นการที่อ่ะถามว่า DoDo มันแบบตกลงมาเป็นอะไรไหมอ่ะผมจะลองให้ดูนะว่า DoDo ถ้าตกลงมาจะเป็นอะไรหรือเปล่า อ้าวอ่ะทุกคนอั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 นนั้นผมเราต่อบล็อกอยู่นะอ่ะผมจะลองให้ DoDo ดูนะนะเดี๋ยวนะเราจะเจ็บ damage ไหมเราไม่เจ็บ damage ทุกคนเนี่ยข้อดีของมันนะครับทุกคนเราสามารถต่อบล็อกไปลอยบ้านเขาได้เลยแบบ easy อย่าแบบแบบแบบต่อบล็อกสูงๆอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ สมมติว่าเราตรงนี้ละแล้วก็โดดโดดโดดแล้วก็ต่อแล้วต่อสูงๆเลย จะต่อยากหน่อยนะทุกคนแล้วก็โดดลงไปปุ๊บกระโดดสองครั้งแล้วก็มันถูกเตียงอะไรประมาณนี้นะครับเออก็เนี่ยเป็น
แต่ข้อเสียมัน
เอ่อของใหม่
พี่
ข้อเสียมันก็มีใช่ใช่
คือ DoDo มันจะเกิดแค่ทีมกับทีมตลอด
อ่ะ
มันไม่เกิดทีมเรามั่ง
เออ ใช่เราต้องเราต้องลุ้นดวงแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ DoDo กินพายนะทุกคนพายของ kit Baker นะว่าดูมันจะวิ่งไวขึ้นไหม อ่า DoDo วิ่งไวมากทุกคนเหมือน The Flash เลยเหมือนเป็นโปรเลยทุกคน DoDo วิ่งไวขึ้นเห็นไหมเนี่ยมันเป็น Fast Flash ทุกคนดิ DoDo วิ่งโคตรไป DoDo นั้นน่าจะไม่มีเวลาจำกัดนะทุกคนก็คือว่าขี่ได้เรื่อยๆจนกว่ามันจะตายนะทุกคน เลือดมันน่าจะประมาณหกสิบนะไม่ก็หนึ่งร้อยนะทุกคนอันอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับเออเดี๋ยวให้กันเรามาตีนะกัน อ่ะอีกใช้ดาบอะไร
ทำเป็นไหมเรา
เอ้ยเอ้ย DoDo ร่วง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะลองให้น้องกัดมาตี DoDo นะเดี๋ยวผมรอ DoDo มันเกิดใหม่ก่อนไม่เอ้ย DoDo อ่ะผมจะตัดไปตอน DoDo เกิดมาเลยแล้วกันเนาะ
A few minutes later.
โอเคนะครับทุกคนเราก็ได้เจอ DoDo แล้วนะครับเออ มันจะ random เกิด random มันจะ random เกิดนะครับ DoDo นี่ DoDo เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเอ่อ มาลองให้โดเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าอย่าอย่า อ่ะผมจะลองมาตี DoDo นะคะว่า damage มันจะเท่าไหร่นะแบบว่ามันจะเลือดเท่าไหร่นะ กูตีไม่ได้อ่ะ ไอ้ก้ามาตีดิกัสเอาดาบไม้ตีมันดิอ่ะตี อ่ะเข้าสิบไปทุกคนอ่ะเข้าสิบอ่ะอีกตีอีกรอบ อ่ะเข้าสิบนะอ่ะสองยี่สิบนะทุกคนยี่สิบแล้วอ่ะสามสิบแล้วนะ อีกรอบดิ อ่ะสี่สิบ damage ของ DoDo นะครับสี่สิบนะครับ damage ของ DoDo นะครับ damage ของ DoDo สี่สิบนะครับยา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  ล่วงโอเคนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะ DoDo ก็เลือดนะครับสี่สิบนะครับ ส่วนค่ากระโดดนะครับถ้าเราให้มันกินพาย ถ้าเราให้มันกินพายถ้าไม่ถ้าเรากินพายนะครับเราจะวิ่งไวเอ้ย DoDo จะวิ่งไวนะครับ และก็ DoDo สามารถกระโดดได้สองรอบนะครับและก็ไม่สามารถเอ๊ะแล้วก็ DoDo สามารถกระโดดจากที่สูงได้ไม่รู้กี่บล็อกแต่สูงสูงมากๆแล้วทุกคน กระโดดลงมาไม่เจ็บอะทุกคนเออไปประมาณนี้นะครับเออก็ แบบมี DoDo ประมาณนี้นะครับอัปเดตนี้นะครับแล้วก็อัปเดตนี้ก็มีปรับปรุงของ Kid Barbarian นะสวยขึ้นมาก Kid Barbarian เออ Kid Barbarian สวยมาก
รีวิวก็ได้ไม่มีตังค์
ก็สำหรับก็สำหรับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเอาไว้ที่นี่กันเนาะก็ ผมขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับบ๊ายบาย